อืม ผมจะไปซื้อกรรไกรมาตัดเสื้อให้มันเสื้อครอป ก่อนที่จะไปอะไรไปมากกว่านี้ ไปซื้อกรรไกรกัน เดี๋ยว ได้ยินชัดไหมครับ ทาลิปก่อนดีกว่า เออ ฝากด้วยนะครับลิป ลิป matte นะทุกคนเนี่ยวางไว้อันที่วาง ลิป matte ของ ชาบา อ้าว รอยเปื้อนโทรศัพท์ อืม โอ้ยยืมมันไกลเขา เขาจะได้กันไกลหรือเปล่า นอนหรือยังพ่อ บ่ผมว่าจะมาซื้ออย่างจริง พ่อสุรัตน์นอนไป <laughs> นิดเดียว นิดเดียวอีดี ตัวผมเท่ไหมทุกคน อ่ะ เราพูดถึงโค้งสุดท้ายแล้วดีกว่า โค้งสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีพีอีกแล้วนะครับผมวันที่สิบนี้ผมจะปิด ผมจะปิดออเดอร์แล้วนะครับสำหรับใครที่จะสั่ง เสื้อ เสื้อ ปะป๊า ปะป๊าปีนะครับ ผมว่าผมควร ย้อมผมดำคืนที่ผมมาเพื่ออะไร สวัสดีครับผม ผมจะซื้อเสื้อตัดเสื้อนี้ไว้ ให้เป็นเสื้อของ ดูว่าผมจะทำได้ครับ ก่อนออกกิ่งก้านใบ ผมปักไว้ให้แล้วนะ อยู่ใน story นะครับ สามารถไป ทำไมปากซีดกว่าเดิม <laughs> ทายไงให้รีบปากซีดกว่าเดิมครับเนี่ย ดาราเกาหลีเพื่อ มันไม่เกาหลีอะดิเธอมัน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 เหมือนเนี่ย แป๊บหนึ่งไม่แดงไม่มีแรงเดินนะ อืม เอาไหม ผู้ชายก็สามารถทาได้ฝากลิปไว้สบาย อืม เอ้ยใช่ ผมตลกทรงผมผมอะเอาจริงๆตลกทรงผมจริง เกาหลีเกาใจเวอร์ อืม ผมอยากย้อมผมดำคืนแล้วอะทุกคน ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย เอาผมขึ้นดีกว่า โอเคอะ เออเอออะดูดีขึ้น หนักกว่าเดิมอีก ให้ผมไม่มั่นใจเลยวะเนี่ย ไมโครเวฟมาก อะไรคือไมโครเวฟมาก ฮะ หล่อนะ จริงปะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ โค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ผมจะไม่เปิดพีแล้วนะ เพราะผมสงสารแอดมินผม แอดมินผมเขาทำงานกัน <laughs> สุดยอดมากขอบคุณแม่เอด้วยนะครับขอบคุณแม่เอจริงๆขอบคุณแบบจากใจเลยแบบ <sighs> ผมจะบ้าเลยอะแม่ขอบคุณครับไม่มีอะไรเลย น้ำจริง วิตามิน จันหิน ชอบกินน้ำวิตามินเลยจะขาวขึ้น แล้วคุณดูแว่นผมแว่นผมเท่ป่ะ ผมให้ดูแว่น แค่แว่นผมก็กินขาดแล้วนะ อยู่ไหนวะกันไกร ผมจะ custom ให้ดูนะผมจะ custom เสื้อให้ดู กับคิดอยู่ว่าจะย้อมผมดำคืนดีหรือเปล่า เชียว สวัสดีน้องพี่โอ้สวัสดีครับต้นทานตะวันสวัสดีครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ ต้าทานตะวันสวัสดีพี่ตาลด้วยครับสวัสดี พี่แอปเปิลแม่แอปเปิลพี่แอปเปิลพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีนะ ครับหาซื้อน้ำกินกัน เท่ปะ เอาดีแบบ เขินอยู่เด้ มันมันสั้นมากอะทุกคน เราเรารู้ไหมความความมั่นของผมคืออะไรผมบอกว่าตัดตามใจช่างเว้ย <laughs> ความความความมั่นจัด ไว้ใจไว้ใจช่างแต่เอ้ยแต่เขาตัดดีไม่ใช่เขาตัดไม่ดีนะแบบแค่แบบว่าโครงผมแค่เป็นเขินนิดนึงโครงโครงหน้าผมมันถ้าเกิดแบบมันสั้นเกินมันจะอันนี้ไงแต่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะตัดดีตัดดีจริงๆสามารถไป ใช้บริการได้ แล้วผมหากรรไกรพี่ครับกรรไกรอยู่กรรไกรอยู่ไหนครับ มีปะ ผมจะตัดให้ทุกคนดู ผมใจขนาดนี้ ผมผมไม่ชอบการแบบเสื้อมันยาวออกมาอย่างนี้ผมจะตัด แต่มันตัดไม่เออเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ เอาจริงนะไม่ได้เอาเล่นๆนะ ใครรอท้ายคลิปนะติดตามได้เลย มีแค่นี้ครับอันใหญ่สุดใช่ไหมพี่ พกไว้นะ ไม่อยากห่างกันไกล หนึ่งมุก เขินไปดิ เขินไปดิ เขินไหม มาหน้าเลย ซื้อที่มาหน้าไปด้วย ดูแลตัวเองเวอร์มา แต่ต้องอ้าวทำไมฟิลเตอร์อ้าว อ้าวทำไมฟิลเตอร์มันเปลี่ยน ใครมากดฟิลเตอร์ให้ผมเนี่ย เอ้าบ้าเปล่า บ้าบอมาก บ้าบอมากอันนี้ ใครมากดฟิลเตอร์ให้ผม ตกใจหมดโอเคเอามา ส่งผมน้องที อ่าฝากกดไลค์กด กดเคาะหัวใจให้นะครับกดแชร์ก็ดีนะครับ ถ้ารักกันก็แชร์กันหน่อยเด้อ ถึงเธอไม่รักฉันก็รักเธอเหมือนเดิมนะ อะไรดีทุกคน จะมีสีสีฟ้า สี เขียว แล้วก็สี น้ำตาล แต่แต่อันนี้มันหมดไปแล้วอ่ะสีอันนี้หมดไปแล้วผมว่ามันน่าจะขายดีนะ สีน้ำตาลเหรอ สีน้ำตาลดีใช่ปะ น้ำตาล หัวเหลือง เนี่ย ดีสุดเหรอ ยูกิไปไหนครับยูกิอยู่บ้านสิครับผม ได้มางานกับผมเหรอ <laughs> น้องอยู่บ้านครับน้องอยู่บ้านครับอยู่กับแม่น่าจะไปเห็นว่าจะไปดูดูอะไรนะดู ที่อะไร อะไรน้ำแข็งสักอย่างนะครับ เออแต่อันนี้อันนี้หมดอันนี้น่าจะดีเว้ย ตาลใช่ปะโอเคผมเชื่อพวกคุณนะ ผมเชื่อพวกคุณแล้วพวกคุณต้องต้องสั่ง พูดได้ว่าสั่งเสื้อผม สั่งเสื้อผมตรงนี้ คิดกัน ซื้อครับ เพื่อเป็นการเพลินเวลาที่แบบเรา ทำการละเลงเสื้อตัวนี้ นี่ตัวนี้ผมซื้อนานมากแล้วแต่ผมไม่ชอบทรงมันเป็นทรงแบบทรงยาวเนี่ยผม ตัดให้มันขอบมาตรงอยู่กางเกงประมาณนี้ กระเป๋าหนึ่ง ชอบผมชอบการ คัสตอมคัสตอมเสื้อ หยุดเหรอครับ <laughs> ไม่หยุดครับขึ้นขึ้นเอ่อขึ้น ขึ้นสามทุ่มครับใช่แต่มาสามทุ่ม ทำได้แล้วเนี่ย กินอะไรอีกดี ขอบคุณนะครับขอบคุณโอ้ย ปั่นปีโป้เออปั่นขอโทษทีแบบไม่ได้โทรกลับ <laughs> งอนปะเนี่ย ปั่นอย่างงอนนะปั่นอยู่ไหนเนี่ยมาหาหน่อยเราอยู่ข้างล่างเรา มาหาหน่อย กำลังเว็บข้าวกินหาอะไรกินอยู่ พี่ปันนี่ฟังอะไรผมได้ครับผม ใครอยากดูผมร้องเพลงมาเดี๋ยว สิฮ้องเพลงให้ฟังเลยเด้อ
มีหนึ่งวันการไหมคะ
ไม่มีครับ
อันนี้อบเลยนะคะ
อบเลยครับพี่ ฝากมานะจ๊ะ เกือบขโมยน้ำเขาแล้ว เนี่ยเนี่ยผมไม่ชอบอันนี้ผมจะตัดให้มันเป็นเหลือเท่านี้ไว้เนี่ยพอตัดให้มันอยู่เป็นนี้ มันก็สั้นเต๋อ แต่ประเด็นมันติดกระเป๋าไงเนี่ย คือมันจะสั้นได้แค่นี้
แต่อันนี้หนึ่งถุงใช่ไหม
สั้นแค่นี้ก็ก็ดีนะ
อันนี้หนึ่งถุงหนึ่ง
อ้าวเหรอครับเอาเอาพี่ ดีจัง มีอะไรหนึ่งแถมหนึ่งไหมพี่ ทุกคนที่มางานทึกหนึ่งแถมหนึ่งโคตรดีเลย ที่คนบอกให้ผมซื้อนะ
เชิญครับ สมาชิกเดวัน
สักครู่นะแต่ตัง
สองร้อยสิบห้า
ครับผม
กดได้เลยค่ะ
สองสองสองห้าใช่ไหม
สองร้อยสิบห้า
แอกปะ คุณว่าผมเลือกซื้อแว่นเพราะเหตุผลอะไรดูแว่นผมไม่เบอร์เริ่มเลยแว่นผมเท่ไหม ผมไปซื้อร้านข้างๆมาเมื่อกี้ผมชอบแค่มันมีลายผีเสื้อตรงนี้ มัน ปั่นดิ แต่มันเหมือนแบ็คแมนอะ เหรอ ขอบคุณครับ คิดว่าผมเขินไหม ผมเขิน แต่ผมชอบให้มันเต๋อแล้วผมติดกระดุม ครับ อาฝากด้วยนะครับผมผมฝากไว้ใน story นะครับทั้ง ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น แต่ละบ้านอะไรก็ช่างทุกช่องทางจริงๆโคตรโพทรงผมใหม่โอเคปะ คิดว่าผมอายไหม คุณจะเอฟเสื้อผมได้ดิ อืม จริง จริงจริงจริง ทักทายกล้องไหมครับพี่สาว ฮัลโหล ผมมี <laughs> เห็นไหมพี่เขาแบบยืนยืนแบบยืนให้กำลังใจผมอยู่นะผมเลยเต้นโชว์เลยผมเต้นเท่นะพี่ ผมเต้นเท่นะ การแบบเดาะขาเบาๆตีวอล์ก ผมเขินไหมทุกคนว่า จะเอฟเสื้อผมได้ยัง หึ ขายเสื้อเลยนี่ยังไงออเดอร์ ออเดอร์สุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะผมบอกก่อน ไม่ทำแล้ว สงสารแอดมินสงสาร อันดับแรกขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เอมากนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณแม่เอที่แบบช่วยปลดหัวให้ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับขอบคุณทีมหลังบ้านทุกคนที่ ใครอีกอะ พี่เปิ้ลแม่เปิ้ลพี่ พี่แนนเออ แนนพี่แคท ใครอีกอะ อะทุกคนเลยถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อขอขอโทษทีนะ มีใครอีกอะ ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมาก ถ้าไม่เอ่ยชื่ออย่าอย่าโกรธกันนะ ชื่อตัวเองบางทีจำไม่ค่อยได้เลย ผมชื่ออะไรเนี่ย วันที่สิบนี้หมดเขตแล้วใช่ครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีอีกนะไม่มีการว่ามาขอที่ไม่มีครับ หมดเลย ไม่ทำ เราทำอีกทีจะทำ ทำแบรนด์ แบรนด์กางเกง ชั้นในของผู้ชาย อะสำหรับใครที่ถูกใจก็ฝากเคาะนะครับเคาะใจกดแชร์ให้ได้นะครับ เนี่ยผมไม่ชอบทรงมันอะเนี่ยมันมันเต๋อเห็นไหมมันตลกปะ จริงชอบลายเสือเลยผมชอบลายเสือมากแต่ผมไม่ชอบให้แบบมัน เต๋อลงไปไงถ้าเกิดผมตัดมาใช่ปะมันจะไปอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ มันสั้นลงมาอีกมันจะอยู่ประมาณนี้ไป เนี่ย เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเอาเสื้อเข้าในตลอดเวลาผมเลยชอบเอ้า เราเจอ เราเจอเกย์น้อยสองคน เดินไปแล้ว ใช่ปะ ขึ้นขึ้นทุ่ม ตลกครับเอ้า แม่ ไม่ เฮ้ย ไปไหน ทำไมกินตอนนี้ ได้แล้วครับ ครับผมขอบคุณครับ ไปเราจะไป เราจะไป หาน้องมิ้งแสนชนคนสวย ครับหนึ่งจะพาไปหาดาราจะพาไปหาดารา จะไปหาดารา ดาราครับ อุ๊ยตัวเหม็นมากนะไปตัดผมมาตัวเหม็นมาก
ตัดอีกแล้วตัดอยู่งั้นผมยิ่งสั้น
ฝากฝากกางเกงด้วยนะครับแล้วก็เสื้อ
โอ้ดีค่ะดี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 
แล้วก็เสื้อนี้ครับฝากด้วยนะครับ
ดีมากค่ะ
แต่อันดับแรก F เสื้อผมก่อนครับ
พี่พี่ทำผมที่ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่ครับกางเกงน้อง
แล้วแต่ผมผู้ชายหรือผู้หญิงไปตัดที่ไหนมา
ขอบคุณค่ะ
นู่นไปตัดร้านตัดผมผู้ชายมา
โอ้ยอยาก ไกลไป
ซอยนู้น
พี่ขับรถใครอ่ะ
ยืมรถ นี่ยืมรถพี่เข้าไป
จริงปะ ผมไม่ได้ถูกเหรอพี่
เออ <laughs> ไม่ก็ให้ค่าเติมน้ำมันให้เขาอยู่
บอกว่าอะไรนะ
พี่ถามว่าไปแล้วพี่ไปยังไง โยนเข้าไป
<laughs> ใช่ไหมพี่พี่น้องอยากตัดด้วยน้องยืมรถหน่อย
ไม่ อีพีทำความรู้จักก็ประเทศ
ไม่ถ้าพี่ยืมรถโรงแรมอ่ะสั่งแล้วถ้ายืมโรงแรมอ่ะเข้าใจได้นะอันนี้อะ
ต่างยาง
ยืมรถร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะคืออยาก
ให้ให้พี่เขาใช่ไหมพี่ ผมเติมน้ำมันให้พี่แล้วเนาะ จ้าผมเติมน้ำมันให้พี่แล้วนะไม่เชื่อน้องไม่เชื่อไง
เชื่อยังไม่บอกว่าถึงนี่ไงพี่อยากซื้อรถนี่ ซื้อจักรยานไว้บนรถ
เออ โอ้ยสเก็ตบอร์ดนี่มันไถหมดเลย
อุ้ยหมาเห่าเขามาเห่าเขามาเห่าเขา
ฉันจะไปตัดเสื้อไปซื้อกรรไกรมา
ไม่ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
จะซื้ออ่ะฝากฝากด้วยสวัสดีอ่ะ
สวัสดีโซเชียลแคม
อ่ะฝากเสื้อฝากเสื้อนะครับโค้งสุดท้ายนะครับเสื้อผมนะครับ
เพื่อพี่เหรอ
ป้าป้าเพียครับตอนโค้งสุดท้ายไง
อ๋อ
pre-order สุดท้ายแล้วไงไปฝากเสื้อ
โอเคค่ะทุกคนฝากเสื้อด้วยนะคะเสื้อปากกาดีนะคะโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีทำรอบหน้าไหมหรือว่าทำคอลเลคชัน
ดีมาก พอแล้วสงสารแอดมินพอแล้วสงสารแอดมิน
ไม่รู้ว่าจะทำอีกไหม เออหรือว่าแบบคอลเลคชันคอลเลคชันเนี้ยอาจจะแบบทำ ทำแค่คอลเลคชันเดียวเอ้ยทำหลายคอลเลคชันแต่ว่า
อ่าเออ ต่อไปจะเป็นกางเกงชั้นในผู้ชาย
ต่อไปต่อไปจะแบบว่าเสื้อนี้จะไม่ได้ทำแล้วก็ได้นะลายนี้ใครที่ยังไม่มีนะคะรีบรีบรีบเลยรีบสั่งเลยเพราะว่าอาจจะเป็นแบบรุ่น limited เออรุ่น limited นะ
ใบไว้ก่อน ไม่มีใครมีตอนนี้จะไม่มีใครมี มันยังไม่ออกมาเลยมิ้นมันเป็น pre-order
เพราะมันมีออเดอร์ไงแบบว่าถ้าถ้าไม่ซื้อรอบนี้พี่รอบอื่นก็อาจจะเป็นลายอื่นแต่ว่าลายนี้ไม่มีแล้วใช่ก็คือไม่ทำแล้วทำแค่รอบเดียวใครที่ยังไม่มีรีบซื้อนะคะทุกคนใช่แล้วก็กางเกงเสือนะคะร้านหนูเองค่ะ
อืม อ๋อ อ่าใช่จะไม่ทันแล้วเออ หมดแล้วนะ
ใครยังใครยังไม่มีรีบซื้อนะคะทักมาเลยค่ะแล้วข้อความหนูนะคะ
<laughs> ฉันจะไปตัดเสื้อฉันจะไปตัดเสื้อนี้ดูเสื้อขอบ
ค่ะป๊าป๊า
ฉันเอากรรไกรมาตัดเสื้อ
เออ จริงปะเนี่ย
เออฉันซื้อกรรไกรมาแล้ว
ไม่ต้องอย่างเงี้ยโอเคแล้ว
ไม่ ไม่เอามันไม่เท่มันไม่เลิศ
ทุกคนแล้วพี่พีได้ความจริงในขายมา
ฝากด้วยนะครับ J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  G G J เอามามากินคนเดียวเหรอ ไม่ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงไม่มีใครมา ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเราไปทำภารกิจให้มันเสร็จดีกว่า การตัดเสื้อของผม อ้าวสวัสดีพี่แชทนะครับฝากบอกด้วยไลฟ์นานได้ไหม ได้ ไลฟ์นี้น่าจะนานสุดแล้วเนี่ยเพราะเพราะผมนอนมาเต็มมากแล้ว <laughs> ผมนอนตั้งแต่ ตัวสุดเมืองสุราษฎร์ตอนนี้เราอยู่อำเภอ อำเภออะไรวะคาคาซานอะไร อำเภออะไรจ้าทุกคนดูในไลน์อ่ะเคาะหัวใจผมเลยเคาะเคาะเคาะเนี่ยผมเคาะเล่นอยู่เนี่ย ถ้าถูกใจก็เคาะเล่นหน่อยผมกลับขึ้นไปห้องก่อน เพราะ ไม่ล็อกห้องไว้แล้วผมจะขึ้นไปตัดเสื้อด้วย อ้าว ไม่ใช่คีย์การ์ดเปิดผมเข้ายังไงคราวนี้ <laughs> ต้องใช้เปิดป่าวะ อ๋อเปิดเข้าไปได้เลยอ๋อ ตายแล้ว โอเค เขียน เขียนชาอ้าใช่เห็นไหมพี่สาวคนสวยขอบคุณครับ อันนี้ขึ้นกี่ทุ่มครับ น่าจะสี่ทุ่มครับใช่ถ้าเกิด standby สามทุ่มได้ประมาณสี่ทุ่มได้ อันดับแรกกลับห้องก่อน กรรไกรพร้อม ใจพร้อมเราทำได้ let's get it let's go ถ้ามันพังก็ ก็ใส่เหมือนเดิม แต่ผมคิดว่าไม่พังหรอก ตาผมไม่น่าพลาด ขอใจ ขอใจรัวๆ ครับผม จาก็หลับอยู่นะครับทุกคน เออ ตื่นยังครับที่รัก
กูมานอนเตียงนี้ได้ไงเตียงนี้ไม่ใช่เตียงกูไม่ใช่เหรอ
มึงถามกูเหรอ เดี๋ยวกูมีเรื่องคุยกับมึงเยอะเลย
ลงไลฟ์
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับอ่ะทักทายก่อนเอ้
เอ้
ย
สวัสดีครับชุ่มฉ่ำ
โอ้โห ชุ่มฉ่ำเลยครับตัวเปียก โอเคครับก็เจอกันนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์เพื่อนก่อนแล้วผมจะตัดเสื้อแล้วอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาไลฟ์ต่อ โอเคนะ โอเค